คุณจะได้รับการอัปเดตเวอร์ชัน Android เนี่ย 3 ปี หรือว่า 3 เวอร์ชัน การอัปเดตความปลอดภัยคุณได้อีก 5 ปี และมีสถาบันดังอย่าง TV Land Certify ความ smooth ให้อีก 5 ปี กล้องหน้า 50 ล้าน มันไม่ใช่แค่ถ่ายมาแล้วสวยแล้วจบ แต่ว่ากล้องหน้ามันกว้าง กล้องหน้ามันถ่าย portrait ได้ 2 ระยะ คุณจะเอาอะไรอีก ถ้าเกิดว่ายังมีใครวุ่นวายอีก หรือว่ามาวอลแวร์อีกอ่ะ คุณไปหากล้องหน้าที่ดีกว่านี้มาใน rate ราคานี้ เดี๋ยวผมไปซื้อตาม นี่พูดจริงนะ ผมไปซื้อตามเลย หรือกล้องหลังอันเนี้ยผมไม่ได้คาดหวังเอาจริงนะ คือมันราคาแค่นี้ไม่ได้คาดหวังมาก เปิดมาครับ โอ้โห ลุกเล่นเอาแค่แบบ Portrait Mode Portrait Mode 3 ระยะ มีตั้งแต่ 24 มิล 35 มิล 50 มิล คือเอางี้คุณจะหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วครับ แล้วเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาเนี่ยไม่ไก่กาลาเล่ เราลองไปทดสอบโดยการเล่นเกมอย่าง RoV เล่นยาวๆเลยนะ 1 ชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไป 11% และ fast charge ที่เขาให้มานั้นคุณสามารถใช้งานได้ 5 ปี โดยที่สุขภาพแบตยังอยู่ที่ประมาณ 80% อยู่ ดังนั้นคนที่จะซื้อไปเพื่อใช้งานด้านแบตเตอรี่ด้วย พกพาทั้งวันด้วย กลัวแบตจะหมดด้วย ตัวนี้แบตอึดกว่าที่คิดเยอะมากกราบสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ TECNO นะครับนั่นก็คือน้อง TECNO CAMON 40 Pro 4G นะครับต้องบอกก่อนเป็น 4G เพราะว่ารุ่นนี้มีเวอร์ชันที่เป็น 5G ด้วยนะครับและมีหลาย ๆ อย่างที่ผมรู้สึกว่าแบบอันนี้ผมไม่ได้คาดหวังนะเช่นเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของความร้อนเรื่องของตัวแบตเตอรี่อะไรเงี้ยไม่ได้คาดหวังเลยครับเพราะว่าเราคาดหวังแค่กล้องซึ่งกล้องมันโหดมาก ๆ อยู่แล้วแต่เหลือเชื่อครับการเล่นเกมความร้อนเอยแบตเตอรี่เอยความ smooth เอยเซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเอาไปใช้งานจริงมา1สัปดาห์เนี่ยมีอะไรบ้างที่ผมชอบแล้วก็มีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบกับ TECNO CAMON 40 Pro ในมือผมนี้ ทีนี้สเปคแบบละเอียดแล้วก็พรีวิวแกะกล่องพร้อมกับของแถมผมได้ทำไปให้แล้วอีกคลิปหนึ่งในช่อง guzap ลองแวบกลับไปดูได้นะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่าการใช้งานกันแบบล้วนๆเลยว่าใช้งานของเขาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเริ่มที่สเปคสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะจะได้แบบ recap พร้อมกันนะครับ ตัว TECNO CAMON 40 Pro มาพร้อมกับหน้าจอ 6.78 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus Panel เป็น AMOLED Refresh Rate 120 Hz จอเนี่ยเป็นจอโค้ง 2 ด้านครับแล้วก็ตัวความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,300 nit นะครับ CPU ได้ให้มาเป็น Helio G100 Ultimate แต่ว่าความแรงเหลือเฟือครับ AnTuTu ประมาณ 440,000 แล้วก็ตัวความเสถียรที่เราไปทดสอบมาจากแอป 3D Mark ความเสถียรนะ 97 กว่าเปอร์เซ็นต์ ความร้อนที่ออกมาน้อยมากๆ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกลัวแบบเล่นเกมนานๆแล้วร้อนหรือถ่ายวิดีโอกลางแจ้งแล้วร้อน ตัวนี้มีแผ่นกราไฟต์มาให้ แล้วแผ่นกราไฟต์เขาถามว่าดีไหมโคตรดีครับแรมครับให้มา8 กิกขยายเพิ่มได้จาก storage อีก 8 กลายเป็น 16 และ storage ในเครื่องครับให้มาเลย 256 กิกแล้วก็ใส่ได้ 2 ซิมไม่สามารถใส่ micro SD card ได้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับแบตเตอรี่ให้มา 5,200 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge 45 วัตต์ซึ่งให้ไปเลยในกล่องพร้อมใช้งาน แล้วก็ตัวกล้องอันนี้คือจุดเด่นครับ มีกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านมาให้พร้อมกับ auto focus มีกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านมาให้เป็น Sony Lytia 700C ซึ่งดีมากๆ เมื่อเทียบกับราคานี้ แล้วก็ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้าน มี auto focus และใช้งานได้ดีโคตรๆด้วยนะครับลำโพงคู่มีมาให้อินฟราเรดมีมาให้ แล้วก็ IP rating เป็น IP68 แล้วก็ IP IP69 ยังไม่จบ คุณจะได้รับการอัปเดตเวอร์ชัน Android เนี่ย 3 ปี หรือว่า 3 เวอร์ชัน การอัปเดตความปลอดภัยคุณได้อีก 5 ปี และมีสถาบันดังอย่าง TV Land Certify ความ smooth ให้อีก 5 ปี ผมขอเปิดมาที่ประเด็นแรกก่อนเลยแล้วกันที่แบบรู้สึกว่ามันอยู่ในใจมากๆเลย ประเด็นในเรื่องของตัวกล้อง คือกล้องเนี่ยเป็นสิ่งที่รุ่นนี้เน้นมากๆ กล้องหน้า 50 ล้าน มันไม่ใช่แค่ถ่ายมาแล้วสวยแล้วจบ แต่ว่ากล้องหน้ามันกว้าง กล้องหน้ามันถ่าย portrait ได้ 2 ระยะ คุณจะเอาอะไรอีก ถ้าเกิดว่ายังมีใครวุ่นวายอีก หรือว่ามาวอลแวร์อีกอ่ะ คุณไปหากล้องหน้าที่ดีกว่านี้มาใน rate ราคานี้ เดี๋ยวผมไปซื้อตาม นี่พูดจริงนะ ผมไปซื้อตามเลย และการที่มันมีกล้องหน้า auto focus มันจะมีประโยชน์อีกก็คือสำหรับการไลฟ์ เช่นแบบขายของ เป็นแม่ค้าใน TikTok เป็นแม่ค้าใน Instagram ขายกระเป๋า ขายอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้กล้องหน้าได้ หรือกล้องหลัง อันเนี้ยผมไม่ได้คาดหวัง เอาจริงนะ คือมันราคาแค่นี้ไม่ได้คาดหวังมาก เปิดมาครับ โอ้โห ลูกเล่น เอาแค่แบบ Portrait Mode Portrait Mode 3 ระยะ มีตั้งแต่ 24 มิล 35 มิล 50 มิล คือเอางี้คุณจะหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วครับ แล้วเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาเนี่ยไม่ไก่กาลาเล่ เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ ถ่ายกลางคืนดี ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรู้สึกว่าแบบโหราคานี้มัน perfect สุดแล้วในการถ่ายภาพ Depth of Field ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวเลนส์ Ultra Wide ซึ่งโอเค Ultra Wide มันมี Auto Focus มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะผมบอกก่อน Auto Focus สำหรับกล้องในราคาที่ไม่ได้สูงมากมายนะ บางครั้งมันอาจจะวืดนิดนึง อย่างเลนส์กล้องหน้ากับกล้องหลักเนี่ยไม่ค่อยวืดเท่าไหร่ น้อยครั้งที่จะเจอถ้าไม่ได้แบบสภาวะแสงประหลาดประหลาดแต่ Ultra Wide เนี่ยอาจจะต้องตั้งใจกับมันนิดนึงเพราะว่ามันอุตส่าห์ใส่ Auto Focus มาให้ แต่ราคามันถูกไงมันก็จะแบบไม่ได้เก่งในการ Auto Focus เท่ากับพวกราคาแพงๆดังนั้นถ้าจะใช้ Ultra Wide ก่อนจะถ่ายอ่ะต้อง make sure ก่อนว่าเอ้ย Auto Focus เข้าแล้วนะแต่ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วอ่ะอันนี้เป็นจุดเล็กๆมากๆที่เราจะต้องไปใส่ใจกับมัน ส่วนมุมมองของเลนส์ Ultra Wide อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ ก็ถามว่ากว้างมากไหมมากพอที่จะถ่ายวัดวาอาราม ถ่ายวิวทิวทัศน์หรือถ่ายคนได้ แต่ถ้าจะเอาแบบกว้างสุดลูกหูลูกตาเหมือนพวกราคา 4 5 หมื่นมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น หรือคุณจะไปถ่ายภาพกลางคืนแล้วให้แบบ detail มันคมชัดเท่ากับพวก 4 5 หมื่นที่มันมี auto focus เอ็น ultra wide มาให้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ส่วนวิดีโอวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ที่ 2K 30 กับ Full HD 60 ในเลนส์หลักครับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าจะใช้งานให้ดี ผมจะชอบคุณภาพที่เป็น Full HD มากกว่า คือ 2K 30 มันได้ไหมมันได้ครับ มันได้ทุกเลนส์เลยนะ แต่ว่า frame rate เอยอะไรเอยมันจะไม่ได้ smooth มาก frame rate มันไม่ค่อยนิ่งในระดับแบบ 30 ในแบบที่เราพอใจอ่ะแล้วก็การเก็บแสงการทำกันสั่นอะไรเงี้ยผมว่า Full HD เป็น setting ที่เหมาะกับมันที่สุดแล้ว อย่างที่บอกด้วยราคาของเขาด้วย ส่วนการเปิดใช้งานกันสั่น EIS ใช้ได้ไหมในเลนส์หลักใช้งานได้ครับไม่ได้แย่แต่ว่าก็จะ crop เข้ามานิดนึงแล้วก็ส่วนตัวผมนะถ้าเป็น feel แบบว่าถ่าย TikTok ถ่าย Reel สั้นๆ แล้วไม่ตัดต่อลงอะไรเงี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวใน rate ราคานี้ที่คุณภาพวิดีโอเนี่ยใช้งานได้เลย อาจจะไม่ได้ถึงขั้นซัมซุงที่เป็นแบบพวกราคาหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับพวก Oppo Vivo Realme ใน rate ราคานี้ผมให้วิดีโอคุณภาพเลเวลเดียวกันเลย อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ขออย่างเดียวต่อไมค์ให้น้องเขาจบแค่นั้น แล้วก็อย่าพาเดินเยอะสุดท้ายวิดีโอเลนส์ ultra wide วิดีโอเลนส์ ultra wide เนี่ยถ้าเป็นกลางวันโอเค แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการ auto focus นิดนึงอย่างเลนส์กล้องหน้ากับตัวกล้องหลังเนี่ย auto focus ถามว่าเก่งเวอร์ๆไหมก็ไม่หรอกแต่ไม่หงุดหงิดแต่ ultra wide เนี่ยมีหงุดหงิดค่อนข้างบ่อยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับก็จะต้องระมัดระวังในการถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับพอพูดถึงกลางคืน ultra wide เวลาไปถ่ายวิดีโอกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นตัวถูกตัวกลางตัวแพง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนๆก็ตามแต่ noise จะขึ้นค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าจะใช้ ultra wide ตอนกลางคืน อาจจะต้องเติมไฟให้เขาเยอะนิดนึงส่วนลูกเล่นในงานวิดีโอเยอะมากเยอะมากนะสำหรับผมนะกับราคานี้ถือว่าเยอะมากเช่นวิดีโอคู่นะครับแต่ว่า quality เนี่ยก็จะได้แค่ Full HD 30 หรือจะเป็นการใช้งานตัว วิดีโอหน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งอันเนี้ยใน TikTok เขาใช้กันเยอะ แต่คุณภาพก็จะเหลือแค่ 720p นะ อันนี้บอกไว้ก่อนแต่มีมาให้ทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังเลย หรือโหมด vlog ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับเราถ่ายมาแล้วแบบเดี๋ยว AI มันก็จะตัดคลิปให้หรือจะมี template ให้ในการใช้งาน ตัวนี้ก็มีมาให้สำหรับบางท่านที่ขี้เกียจตัดคลิปก็ให้ AI ของเขาหรือว่าซอฟต์แวร์ของเขาตัดคลิปให้จบง่ายๆนะครับหรือจะเป็นฟีเจอร์ที่ผมโชว์ให้ดูไปในคลิปพรีวิวก็คือตัว Wide Selfie นะครับ Wide Selfie คือกล้องหน้ามันอ่ะเดิมๆอ่ะกว้างอยู่แล้วนะถ้าคุณอยากได้กว้างกว่าเดิม คุณก็แค่ใช้ตัว Wide Selfie แล้วก็หันซ้ายแล้วก็หันขวา ซึ่งมุมมองที่มันเก็บได้ในโหมดพาโนรามาของกล้องหน้าเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 180 องศาเลยนะเกือบๆอ่ะหรือจะเป็นโหมดที่ทีมงานผมชอบมากเลยตัว AIGC Portrait ก็คือเราถ่าย Portrait มาแล้วมันจะมีเหมือนกับ AI มาทำหน้าเราในแบบต่างๆ ให้ซึ่งทีมงานผมชอบ ผมเองก็โอเคนะ เดี๋ยวลองให้ดูเขาจะถ่ายรูปหน้าเราเนี่ย4รูป AI ก็จะมาประมวลผลว่าแบบเฮ้ยหน้าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มันจะมีหลายแบบนะ มีทั้งแบบที่เป็นผู้ชายไปทั้งแบบที่เป็นผู้หญิง มีทั้งแบบที่เป็นใส่เสื้อผ้า มีทั้งเป็นที่เป็นแบบว่า portrait mode อะไรเงี้ยครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างสั้นๆแล้วกัน ซึ่งอันเนี้ยฟรีนะ แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆ เรายังไม่ได้เจอ limit เลยว่าแบบ AI ของเขาตัวเนี้ยในการ gen ใบหน้าเรากับชุดเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่ผมกับทีมงานก็ลองมาทั้งวันแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็เลยบอกให้ฟังว่าลูกเล่นเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนลูกเล่นอื่นๆ ในการใช้งานการถ่ายภาพกับวิดีโอก็จะมีตัว Super Night ก็คือถ่ายกลางคืนนะครับ มีตัว Sky Shot ก็คือถ่ายแล้วก็จะมีท้องฟ้าใหม่ หรือว่าบางทีเราไปเคยไปแบบว่าเจอแบบว่าไปขึ้นเขาอะไปถึงปุ๊บโหหมอกลงว่ะ แต่อยากจะถ่ายลงแกรมไงเราก็สามารถเปิดตัว Sky Shot แก้ไขท้องฟ้าให้ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกโหมด Pro อีก แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วใช้ auto ง่ายกว่า นี่คือสิ่งที่ผมไปเจอมานะกับการใช้งานกล้องของเขานะครับ โดยภาพรวมถ้าเป็นการถ่ายภาพนิ่ง ผมให้ 10 10 ผมไม่ติดอะไรเลยกับราคานี้คือแบบเต็มอิ่มมากทุกเลนส์นะครับ ถ้าเป็นวิดีโอผมให้ประมาณสัก 8.5 เต็ม 10 แล้วกัน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับแบรนด์ที่แบบอาจจะไม่ได้เก่งงานวิดีโอมาก่อน ก็นี่คือสิ่งที่ไปเจอมาเพื่อนๆชอบใช้งานกล้องหรือเปล่าถ้าชอบใช้งานกล้องกับราคานี้จัดได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ทีนี้อีกหนึ่งอันนะครับที่อยากจะมาแชร์ได้ฟังกันไว้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน AI Gallery ของเขานะครับเดี๋ยวนี้อะไรๆก็ AI ไม่มี AI นี่เหมือนแบบเหมือนไม่ใช่มือถือยุคนี้แล้วตัวนี้ก็จะมี AI หลักๆ มาให้ 2 ตัวสำหรับการถ่ายภาพแล้วก็การแก้ไขภาพ เปิดมาที่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ใช้งานกัน ก็คือตัว AI Eraser หรือว่าตัว AI ลบคนในภาพ บางทีเราถ่ายรูปมาเนี่ยก็จะติดใครขึ้นมาก็ไม่รู้เกะกะเหลือเกินนะครับเราก็สามารถจะกดแก้ไข แล้วก็ไปที่ฟีเจอร์ AI แล้วก็มันจะมี 2 อันให้เลือกนะก็คือขยายภาพด้วย AI กับตัวลบด้วย AI เราแตะปุ๊บวงกลมล้อมรอบสิ่งที่เราอยากจะลบปื๊ดนี่ผมขออนุญาตลบน้องปื๊ดออกนะครับเนี่ย AI เขาจะทำงานแล้วให้เรากดเริ่มลบไหมใช่ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียวก็เสร็จและนี่คือความแนบเนียนครับคือเขาไม่ได้ลบโง่ๆนะครับลบเสร็จเดี๋ยวเขาจะเติมฉากเข้ามาด้วยแล้วคุณจะเห็นเลยว่าฉากที่เขาเติมเนี่ยเป็นยังไง คือเนียนในระดับหนึ่งเลยเว้ยbefore after before after แล้วตัวมันอย่างใหญ่อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเก่งมากๆแล้วอะแล้วก็ใช้งานได้เรื่อยๆครับไม่จำเป็นเลยว่าแบบจะต้องใช้ได้แค่วันละรูป 2 รูปไม่ครับใช้ได้เรื่อยๆนะครับกับอีกอันหนึ่งครับก็คือตัว AI ขยายรูปง่ายๆครับบางทีเราถ่ายรูปมาแล้วมันสัดส่วนมันไม่ได้ crop มาแล้วมันแคบเกินอะไรเงี้ยสมมติผม crop ภาพนี้แล้วกันเนาะสมมติผม crop ภาพนี้เป็นแบบนี้เอ้ยแหมกำลังสวยเลยว่ะแต่ว่าก็อยากให้มันกว้างกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะอยากให้มันแบบภาพไม่อึดอัดเกิน space ไม่แคบเกินการใช้งานตัวขยายรูปภาพได้ครับกดปุ๊บขยายกี่เปอร์เซ็นต์ดีเนี่ยเห็นไหมนะเขาจะมีกรอบดำๆขึ้นมาให้ว่าแบบเฮ้ย 120% 130% 140% ก็คือขยายได้กว้างมากๆอ่ะผมขอเป็น 120% แล้วกันผมรู้สึกว่าแบบเอ้ยแค่นี้โอเคแล้วเดี๋ยวคุณลองดูนะเพราะว่า AI มันต้อง gen หลายอย่าง 1 AI จะต้อง gen ตัวของพี่นัทขึ้นมา 2 AI จะต้อง gen ฉากรอบข้างขึ้นมา 3 จะต้องทำ lighting ให้ด้วยแนบเนียนไหมประเด็นคืออย่างนี้จุดพิจารณาในการใช้งานพวก AI เหล่านี้นะจริงๆไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับทุกตัวในโลก AI จะไม่เก่งกับมืออันนี้เป็นปกติเลยตัวนี้ก็เช่นเดียวกันก็บอกไว้ก่อนโอเคเป็นจุดเล็กๆของการให้ AI gen ถ้ามันติดมือมาเมื่อไหร่มันจะสร้างมือมาแบบแปลกๆนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมือมนุษย์มันทำยากนะโดยภาพรวมอะครับเช่นตัวประตูอะไรเงี้ยก็คือแบบเนียนครบหมดเลยเทียบ before after ให้ดู before after ลบคนออกลบคนออกแล้วก็ขยายภาพเจ๋งมากนี่คือ AI 2 ตัวนะครับที่อยู่ในตัวแอป Gallery ของเขาแล้วรู้สึกว่าแบบอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นกันนะถ้าซื้อมานะแนะนำให้ใช้งานเลยครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ TECNO CAMON 40 Pro นะครับก็คือเขาจะมีปุ่มวิเศษปุ่มหนึ่งครับปุ่มนี้มันจะทำหน้าที่เป็นทางลัดให้กับการถ่ายภาพของเราได้ถ้าเรากดปุ่มนี้ครับเดิมๆมานะเขาจะเซตมาให้เป็นปุ่ม Flash Snap ก็คือกด 2 ครั้งกึ้งๆตัวเครื่องก็จะเข้าสู่โหมด Flash Snap ให้เราเลยซึ่ง Flash Snap ในความหมายคืออะไรเราสามารถที่จะกดถ่ายภาพอะไรก็ได้ครับให้มันหยุดอยู่กับที่ได้หรือบางครั้งเราไปถ่ายรูปเพื่อนที่กำลังกระโดดหรือเพื่อนที่กำลังแบบเล่นปิงปองเล่นเทนนิสอยู่แล้วจังหวะหวดแขนนะครับอัลกอริทึมของ Tecno เนี่ยเขาจะตรวจจับแล้วก็จะ mark จังหวะที่มันดีที่สุดให้เราประเด็นคือเราไม่ต้องกดเองครับถ้ามัน detect เจอเดี๋ยวมันกดให้ก็ใช้งานได้ครบทั้ง2เลนเลยก็คือเลนหลักกับเลน ultra wide ไป custom เพิ่มเติมได้ด้วยนะว่าจะให้เป็น Flash Snap ไหมหรือจะเป็นแอปอื่นก็ได้แต่ว่าเดิมๆมาเนี่ยจะเป็น Flash Snap แล้วก็ดีมากๆในการใช้งานไวๆเรื่องกล้องผ่านไปนะครับถัดไปก็เป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วว่าแบบใช้งานทั่วไปดีไหม 4G เป็นยังไงไถฟีดโซเชียลเป็นยังไง smooth หรือเปล่าในการใช้งานต้องบอกก่อนนิดนึงสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟน 4G นะพอมาเป็นสมาร์ทโฟน 4G อย่างแรกก่อนเลยที่หลายคนอาจจะกังวลกันก็คือรับสัญญาณ 4G อ่ะดีหรือเปล่าผมพูดตรงนะผมลองใช้ทั้งซิมธรรมดาใช้ทั้งซิมเทพใส่เข้าไปแล้วก็กด run speed เนี่ย speed ที่เราวัดได้เนี่ยประมาณ 80 เมก 90 เมกเลยนะดังนั้นคนที่จะซื้อไปเพื่อใช้งาน 4G หรือว่ามีโปร 4G อยู่แล้วที่เป็นความเร็วประมาณนี้แล้วคุณรับได้คุณจัดได้เลยนี่คือ 4G 2 ซิมที่มันใช้งานได้นะกับในเรื่องของการใช้งาน Wi-Fi เนี่ยตัวนี้เป็น Wi-Fi 5 ดังนั้น speed สูงสุดที่คุณจะสามารถใช้งานได้ก็อยู่ที่ประมาณ 300-350 เมกถ้าคุณมีเราเตอร์เน็ต1,000 เมกที่บ้านแล้ว run speed แล้วได้ประมาณ 300-350 ไม่ต้องตกใจเป็นปกติของมือถือ rate ราคาประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคุณรับตรงนี้ได้แล้วในการใช้งานทั่วไปนั้นดีหรือเปล่าส่วนตัวผมนะจุดที่ผมชอบมากๆก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอที่ให้มานะครับอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้ว rate ราคา 6,000 7,000 เนี่ยจอจะไม่ค่อยดีกันสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมนะถ้าเอาความสว่างหน้าจอกับสีสันหน้าจอมาพูดคุยกันตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากกับราคานี้จุดพิจารณาในการใช้งานหน้าจอตัวนี้มีบ้างไหมมีอยู่2เรื่องเรื่องที่1คือฟิล์มที่ติดมาให้จากโรงงานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าแบบจอของมันอะดีเกินกว่าฟิล์มที่ติดมาถ้าเราอยากจะสัมผัสประสบการณ์ที่มันดีม มากๆ ในแบบที่มันเป็นฟิล์มที่ติดมาให้จากโรงงานในแบบเซตแรกที่ผมกับทีมงานได้เนี่ยรู้สึกว่าแบบมันไปบดบังความสามารถน้องอะลอกออกปุ๊บแม่งดีขึ้นเลยครับกับอีกอย่างหนึ่งครับซึ่งเป็น pain point ของคนใช้งานจอโค้งเลยก็คือตัวจอมันจะลั่นง่ายไปนิดนึงนะครับก็บอกไว้ก่อนนิดนึงนะเป็น 2 เรื่องที่คุณจะต้องรู้ไว้ก่อนในการใช้งานหน้าจอของเขาส่วนการดูหนังการฟังเพลง ส่วนตัวผมนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ ก็คือจอเนี่ยใหญ่ดู Netflix ได้แบบเต็มความละเอียดดู YouTube แบบ Full HD พัดได้กางเต็มจอได้ลำโพงก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเหมือนกันเพราะว่าลั่นครับลั่นมากๆเป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ถ้าเกิดว่าใครชอบลำโพงดังๆลำโพงดีๆกับ rate ราคานี้คุณจัดได้เลย อีกอย่างหนึ่งเขามีอินฟราเรดมาให้สำหรับบางท่านที่อาจจะรู้สึกว่าแบบต้องการสมาร์ทโฟนเอาไว้ใช้เป็นเหมือนกับเปิดปิดรีโมทที่บ้านอะไรเงี้ยครับเหมือนมันจะซ่อนอยู่นะตอนแรกผมหาในหน้าเครื่องมือของเขาไม่เจออินฟราเรดผมก็เลยไม่ได้บอกไปในคลิปพรีวิวมั้งแต่ว่าจริงแล้วมีอินฟราเรดดึงลงมาใช่ปะเขาจะอยู่ตรงนี้อันแรกเลยอะกดปุ๊บเขาจะพาไปที่หน้า IR Remote ใครอยากใช้งานอินฟราเรดคุณจัดไปได้เลย อีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าไปใช้งานทั่วไปมาเราชอบนะก็คือความบางกับน้ำหนักของเขานี่แหละน้ำหนักอยู่ที่ 178 กรัม กับความบาง 7.3 มิลลิเมตรบ้าบอคอระฆังมาก ยังไม่พอครับสีกับฝาหลังคือแบบโคตรหรูเอางี้ไปบอกเพื่อนว่าราคา10,000อ่ะผมว่าเพื่อนเชื่อ ไม่ใช่แค่แบบฝาหลังอ่ะแต่มันคือวัสดุมันคือจอมันคือดีไซน์และเคสที่ให้มาครับโหเคสไม่ใช่เคสซิลิโคนด้วยเคสเป็นพลาสติกแข็งอย่างดี พร้อมกับทำลายขรุขระมาแล้วก็เคสกับตัวเครื่องเนี่ยสีมัน matching กัน ถ้าเป็นสีธารน้ำแข็งอ่ะก็จะเป็นสีฟ้าตัดกับสีเทา ถ้าเป็นสี Galaxy Black หรือว่าสีดำเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเข้มตัดกับสีเทาอ่อน คือแค่เคสก็แดกผมแล้วอะแล้วอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับหัวชาร์จ 45 วัตต์สายชาร์จ Type C อะไรเงี้ยมันพร้อมจบหมดเลยเว้ยในกล่องไม่ต้องซื้ออะไรเลยเว้ยกับอีกหนึ่งเรื่องครับที่พิเศษเหมือนกันก็คือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาพร้อมกับ HiOS 15 หรือพูดง่ายๆเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุด Android 15 จากทางฝั่งแบรนด์ Tecno เขานะครับหรือจะเป็นตัว Dynamic Pod ด้านบนเวลาแบบเราใช้ฟีเจอร์บันทึกเสียง หรือว่าเวลาเราใช้แอปที่มันรองรับอย่างเช่นการฟังเพลงอะไรก็ตามแต่เราอยากจะดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแอปนั้นแบบเรียลไทม์เราก็ไม่ต้องแบบไปนั่งกังวลหรือว่าเปิดแอปค้างไว้ก็สามารถดูใน Dynamic Pod ของเขาได้ หรือจะเป็นฟีเจอร์ AI ครับซึ่งปีนี้ AI เรียกว่าจัดเต็มมาก แต่ก็มีบางฟีเจอร์นะที่ตอนนี้ยังรองรับได้แค่ภาษาอังกฤษเดี๋ยวภาษาไทยอาจจะต้องรอนิดนึงมีอะไรบ้างที่มันเจ๋งๆในส่วนของตัวฟีเจอร์ AI ของเขานะครับหลักๆเลยก็คือตัว AI ที่ช่วยในการแปลข้อความบนหน้าจอของเรา ตัวนี้เรากด 2 นิ้วลงบนหน้าจอแล้วก็ลากลงเพื่อจะเลือกพื้นที่ในการแปล ซึ่งอันนี้รองรับภาษาไทยเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่ชอบอ่านข่าวภาษาอังกฤษหรือว่าคนที่แบบว่ามีเอกสารที่ต้องแปลบ่อยๆ หรือไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนผมเลยครับก็สามารถใช้ AI ช่วยแปลภาษาของเขาได้ หรือจะเป็นตัว AI ผู้ช่วยการโทรแล้วก็ผู้ช่วยด้านสังคมนะครับตัวนี้ครับจะสามารถแปลภาษาแบบเรียลไทม์แล้วก็สรุปการโทรหรือว่าวิดีโอคอลของเราได้ แต่ตอนนี้อาจจะยังต้องรอภาษาไทยนิดนึงนะแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่ดีครับว่ามันรองรับวิดีโอคอลมันรองรับการโทรปกติ แล้วโทรเสร็จปุ๊บมันสรุปให้เราเลย ซึ่งเจ๋งมากเอาไว้ประชุมกับลูกค้าต่างชาติหรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ หรือจะเป็นตัวช่วยในการเขียนอย่างเช่นตัว AI Writing เลยครับตัว AI Writing เนี่ยนะครับก็จะช่วยในการแบบพิมพ์ข้อความแล้วเวลาเราไป copy paste เนี่ยมันก็จะช่วยตรวจเนื้อหาช่วยสรุปข้อความช่วยตรวจตัวสะกด แล้วก็เลือกระดับของภาษาได้รองรับภาษาไทยแล้วด้วย หรือจะเป็นตัว Circle to Search ตัวนี้ก็มีมาให้ตัวสร้างภาพวาดให้สวยด้วย AI ก็มีมาให้นะครับสรุปการบันทึกเสียงหรือว่าการสรุปข้อความเลยก็มีมาให้แต่ว่าตัวสรุปข้อความกับตัวช่วยเอกสารหรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารเนี่ยนะครับตอนนี้ยังรองรับได้แค่ภาษาอังกฤษอยู่นะครับเดี๋ยวภาษาไทยอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับโดยภาพรวมครับสำหรับผมฟีเจอร์ AI ที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดคุณชอบคุยมี 2 ตัว Gemini กับตัว Ella ซึ่ง Ella ก็จะเป็น AI ของทางฝั่ง Tecno เขานะครับ Ella เนี่ยก็ต้องคุยภาษาอังกฤษนะตอนนี้นะในอนาคตเดี๋ยวคุยภาษาไทยได้แน่นอนแต่ว่าที่ผมอึ้งคือมันเก่งมันเก่งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากผมคิดว่ามันก็คงแบบแค่พูดคุยทั่วๆไปไม่ได้แบบทำอะไรมากมายได้อะไรเงี้ยผิดคาด Ella ของ Tecno คือมันสั่งงานได้ลึกถึงขั้นฮาร์ดแวร์เลยนะเว้ยเช่นผมสั่งให้เขาเปิดแฟลชปิดแฟลชผมได้ก็ไม่รู้หรอกว่าใครมันจะไปบ้าสั่ง AI ให้เปิดแฟลชปิดแฟลชเราสามารถสั่งให้น้องอ่ะเปิดแฟลชให้เราแล้วเราไปได้ซึ่งเจ๋งมากเดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันอ่ะ turn on flashlight แล้วก็มีเสียงด้วยนะเขาก็จะแบบรายงานเราด้วยว่าแบบเขา turn on หรือเปล่า turn off flashlight
Flashlight is turned off now.
เท่ปะขออีกรอบนึงได้ปะให้เห็นข้างหน้าด้วย turn on flashlight
Flashlight is turned on now.
Turn off flashlight
Flashlight is turned off now.
คือตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้รองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ภาษาไทยมาหรือพอจะพูดภาษาอังกฤษมันแบบง่ายๆได้มันช่วยชีวิตเราได้เยอะเลยนะเว้ยมันทำได้เยอะมากนะครับไม่ใช่แค่เปิดปิดไฟฉายตั้งเวลาให้เราหรืออะไรเงี้ยนับเขาดาวได้ dim แสงหน้าจอได้เซตตั้งค่าในเครื่องได้คือมันเข้าไปถึงตัวเครื่องโดยตรงเลยอะแล้วมันทำให้เราแบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากหรือคุณจะมีคำถามอะไรก็ได้ครับใส่กับมันไปก็ได้ feeling เหมือน Siri feeling เหมือน Gemini เลยสุดท้ายสำหรับผมที่อยากจะคุยในการใช้งานทั่วๆไปก็จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับทีนี้แบตเตอรี่ตอนใช้งานทั่วไปดู YouTube 1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณนะ 7% ใน 1 ชั่วโมงหรือเอาไปไลฟ์มาครับ 1 ชั่วโมงในการไลฟ์เนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 14% หรือจะเป็นการเอาไปถ่ายวิดีโอ 2K 30 เฟรมเป็นเวลา 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 13% ยังไม่พอครับเราลองไปทดสอบโดยการเล่นเกมอย่าง RoV เล่นยาวๆเลยนะ 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 11% และ fast charge ที่เขาให้มานั้นคุณสามารถใช้งานได้ 5 ปีโดยที่สุขภาพแบตยังอยู่ที่ประมาณ 80% อยู่ดังนั้นคนที่จะซื้อไปเพื่อใช้งานด้านแบตเตอรี่ด้วยพกพาทั้งวันด้วยกลัวแบตจะหมดด้วยตัวนี้แบตอึดกว่าที่คิดเยอะมากแล้วก็คุณจะมีปุ่มอีกหนึ่งปุ่มที่เป็นปุ่ม one tap button ซึ่งมันเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากมันไม่ใช่แค่การเรียก AI นะแต่คุณสามารถเอาไปใช้ในการเรียกโหมดในการถ่ายภาพไวๆอย่าง snap mode ของเขาได้อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยดีกว่าอ่ะกด double tap 2กึกเข้า snap mode ไวๆหรือคุณกดค้างก็จะเป็นการเรียก AI ขึ้นมาคุยกับเรานะครับซึ่ง AI เราก็ setting ได้อีกว่าจะเอา Google ไหมหรือจะเป็นของทางฝั่ง Ella ของเขามันเป็นเหมือนปุ่มที่เราสามารถที่จะใช้งานได้อิสระเป็นพิเศษจุดพิจารณาในการใช้งานหลักๆอยู่ก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่อง 1 เป็น 4G ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ 5G ราคานี้มีไหมมีแต่สเปคจะกากกว่านี้เยอะมาก 2 ฟิล์มที่ติดมาให้แนะนำครับให้ถอดออกแล้วไปหาฟิล์มดีๆมาใส่ 3 ตัวจอที่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยใช้งานจอโค้งมาก่อนอาจจะรู้สึกว่าแบบหงุดหงิดกับความลั่นของมันนิดนึงถ้าให้ผมแนะนำได้นะใส่เคสปุ๊บเนี่ยอาการจอลั่นน้อยลงไปแบบโหผมให้เกินครึ่งอะแทบจะไม่รู้สึกเลยครับว่าจอมันลั่นแต่ว่าถ้าถอดเคสบางคนชอบแบบเปลือยไงจอลั่นก็จะเกิดได้ง่ายนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น 3-4 อย่างที่รู้สึกอาจจะไม่ได้ happy กับการใช้งานทั่วไปนะสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมละเพราะว่าจริงๆแล้วการเล่นเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสเยอะมากเกมที่เราไปทดสอบมาก็จะมีอยู่ 4-5 เกมหลักๆก็จะมีเกม Free Fire ROV PUBG แล้วก็ Call of Duty ซึ่งถ้าเป็นเกมเบาๆ อย่างเช่น ROV กับ Free Fire สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เอาอยู่ แต่ถ้าเป็นเกมหนักๆ อย่างเช่น Call of หรือ PUBG ไม่ไหว อันนี้พูดแบบตรงๆก่อน เพราะว่าราคาของเขาอยู่ที่ 6,999 บาท เราไม่อาจจะคาดหวังว่าจะไปเล่น PUBG แบบ120ได้ <laughs> เราไม่อาจจะคาดหวังว่าแบบโหพี่ Call of Duty โหมด Battle Royale 90 ได้ไหมพี่คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คือมันเหมาะกับการเล่นเกมทั่วไปมากๆ แต่ถ้าเป็นเกมระดับสูงเวอร์ไม่ได้ตอบโจทย์นี่คุยกันก่อนนะ ทีนี้ performance ตอนเล่นเกมครับ RoV ปรับกราฟิกเป็นสูง frame rate เป็น 60 เฟรม เล่นได้ไหมเล่นได้ ลื่นไหมลื่น แต่ถ้าจังหวะบวกกันโบ๊ะบะเยอะๆ อย่างเช่นอาจจะบวกกัน 5-5 อาจจะมี frame rate drop ให้เห็นอยู่บ้าง ดังนั้นส่วนตัวผมนะ ถ้าอยากจะเล่นให้มันฟินจริงๆ ผมจะปรับเป็นกลางทั้งหมดปิด particle ปิดเงา ปิดหมอกปิดอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเอฟเฟกให้มันเหลือแค่ตัวเกมแบบ pure ๆอะไรเงี้ยเท่าที่ลองเล่นมานะ ถ้าปิดหมดแล้วอาการ frame rate drop แทบจะไม่เจอเลย ตาหนึ่งเนี่ยเจอไม่เกิน 2 ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 0.5 วิแล้วก็จะเด้งกลับขึ้นมา โดยภาพรวมผมก็ยังรู้สึกว่าเออยังลื่นอยู่ถ้าปรับกลางความรู้สึกตอนเล่นกับปรับสูง แทบจะไม่ต่างกัน มีแค่ skin อะที่อาจจะแบบว่าเออไม่ได้เห็นแค่นั้นเอง <laughs> ถ้าคุณรับได้กับความลื่นระดับนี้กับ setting ระดับนี้คุณจัดได้เลยครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากเลยคือความร้อนที่ออกมาตอนเล่นเกม RoV ยังไม่ได้ร้อนแบบแสบมือเลยอะแล้วก็แบตเตอรี่ที่คุยมาตั้งแต่ตอนแรกครับ 11% ใน 1 ชั่วโมง แล้วคุณอย่าลืมนะ นี่คือจอ AMOLED 120 Hz สว่าง 1,300 nit ผมสามารถเอาไปเล่นกลางแจ้งได้ ผมสามารถที่จะเล่นในร่ม แล้วก็feeling การ touch ดีๆได้ ผมสามารถที่จะเสพความสุขจากหน้าจอที่แบบจะต้องใช้เงินเกือบเกือบหมื่นหรือจะเกินหมื่นเพื่อจะได้แบบนี้มาอยู่ในร่างแบบนี้ได้ ก็รู้สึกเออมันก็มีความคุ้มค่าของมันในการเล่นเกม RoV ส่วนตัวผมแล้ว RoV ผมให้เลยแบบ 9 เต็ม 10 ผมชอบมาก อีกเกมหนึ่งที่ไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าลื่นเหมือนกันก็จะเป็นเกม Free Fire Free Fire กับ PUBG เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่อย่างนึงเว้ยคือเราสามารถ custom ตัวปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยให้เป็นปุ่มในการสั่งงานอะไรบางอย่างได้ สมมติผมอยากได้ปุ่มในการสร้าง ice wall แล้วกันสมมตินะผมก็ custom ตรงปุ่มเนี้ยให้มันไปอยู่ตรงตำแหน่งของการสร้าง ice wall อีกฝั่งนึงผมก็จะตั้งค่าปุ่มนี้ให้เป็นปุ่มสำหรับการซูมหรือเปลี่ยนปืนก็ได้ ซึ่งมันทำให้เรามีพื้นที่ในการใช้งานมากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดว่าใครกำลังกังวลอยู่ว่าเฮ้ยพี่ถ้าเรากดหลาย ๆ นิ้วอยู่บนหน้าจอเนี่ยมันจะ capture หน้าจอไหมหลาย ๆ เครื่องมันเป็นกันอะไรเงี้ยไอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณสามารถไปกดปิดการ capture หน้าจอหรือปิดแจ้งเตือนหรือปิดนู่นนี่นั่นได้ในโหมดเกมของเขาจะชื่อโหมดเกมว่า High Boost อยู่ข้างๆนะครับลากออกมาแล้วปรับแต่งได้เยอะมาก ก็ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปเพื่อเล่น Free Fire นะครับจัดได้เลยนะครับราคานี้เล่น Free Fire ถือว่าเหมาะสมกันแล้วนะครับอีกเกมหนึ่งครับก็จะเป็นเกม PUBG Mobile ซึ่ง PUBG Mobile กราฟิกเราปรับก็จะเป็นกราฟิกลื่นไหลแล้วก็ frame rate เป็น Ultra นะครับก็คือเน้น frame rate เยอะๆไปเลย โดยภาพรวมครับเล่นได้ครับแต่ว่าก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ถูกใจเรามาก อย่างเช่น frame rate ที่ยังไม่ได้เป็น 60 หรือ gyroscope ครับซึ่งมีมาให้นะแล้วก็ดีด้วยแต่ว่าการคุมปืนกับ gyroscope เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนพวกราคาแพงๆแบบ 2-3 หมื่นดังนั้นคนที่เป็นสายเล่นเกม PUBG Mobile แบบจริงจังมากๆซีเรียสมากๆอะไรเงี้ยครับตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น ส่วนการแยกเสียงซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็แยกเสียงซ้ายขวาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ลำโพงดังมากครับเปิดแค่ 70%เนี่ยก็เอาอยู่แล้ว feeling การ touch อะไรก็ดีแล้วก็โหมดเกม support ค่อนข้างเยอะในความหมายคือ Tecno เนี่ยเขาจะมีโหมดเกมที่เป็น High Boost ของเขาอะที่สามารถปรับแต่งเสียงในเกมได้นะครับหรือบางทีเกมที่เราเล่นน่ะสีมันจืดไม่อยากจะไปปรับแต่งอย่างอื่น ก็สามารถปรับแต่งได้เลยจากโหมดเกมของเขาว่าอยากให้มันสมจริงอยากให้มัน boost ขึ้นมาหรือเปิดเงาได้หมด หรือจะเป็น feel แบบว่าเล่นนานๆ เสียบใบพัดได้นะครับสุดท้ายที่ไปเล่นมาก็จะเป็นเกม Call of Duty นะครับซึ่ง Call of Duty เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเกมที่กินสเปคมากนะแล้วก็ไม่ควรเล่นกับมือถือราคา 6-7 พันนะครับก็ลองฝืนเล่นดูครับสรุปก็คือถ้าเป็นโหมด Multiplayer จะได้อยู่ที่ประมาณ 60 เฟรมในกราฟิกเริ่มต้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโหมด Battle Royale ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 30 เฟรม ซึ่งถามว่าฟินไหมก็ไม่ฟินเท่าไหร่นะ โดยภาพรวมถ้าจะซื้อไปเพื่อเล่น Call of Duty ก็แนะนำให้เล่นได้แค่ Battle Royale แล้วก็ลำโพงซ้ายขวาดีมากๆ feeling การ touch อะไรก็โอเคเลย ไม่ได้หงุดหงิดแต่อย่างใดในการเล่นเกมนะครับ เพียงแต่จะต้องอยู่ในโหมดที่มันจำกัด แล้วก็อยู่ในกราฟิกที่มันจำกัด ดังนั้นถ้าส่วนตัวผมนะให้คะแนนสำหรับเกม ผมว่าตัวนี้เหมาะกับเกมระดับกลางมากกว่าที่จะเป็นเกมระดับสูง ก็ใครที่จะซื้อไปเพื่อเล่นเกมลองดูตรงนี้ไว้ละกัน ส่วนความร้อนในการเล่นเกมครับสูงสุดที่เราวัดได้อยู่ที่ประมาณ 40-41 องศานะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ร้อนเลยนะครับตัวนี้ถือว่าเย็นมากๆอาจจะเป็นอานิสงส์มาจากตัวเครื่องที่ใหญ่อาจจะเป็นอานิสงส์มาจากตัวแผ่นกราไฟต์บางๆของเขา 11 ชั้นอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มันดีขึ้นมาก็ได้แต่ว่าเล่าให้ฟังว่านี่คือ feeling ที่ไปเจอมาส่วนแบตเตอรี่ตอนเล่นเกม RoV 1 ชั่วโมงลดไป 11% ถ้าใครสายเล่นเกมนานๆจัดไปได้ตัวนี้นอกจากจะมีฟีเจอร์เสียบบายพาสได้แล้วเนี่ยนะครับจะมีฟีเจอร์ sleep หน้าจอแต่เครื่องยังทำงานอยู่ด้วยสำหรับคนที่เป็นสายเปิดบอร์ดเกมจัดไปได้นะครับนี่คือการเล่นเกมที่ผมกับทีมงานไปทดสอบแล้วก็ไปเจอมานะครับนี่ก็คือทั้งหมดของผมครับกับ TECNO CAMON 40 Pro นะครับสมาร์ทโฟนที่ตั้งใจทำมาเพื่อคนที่ต้องการถ่ายรูปหรือต้องการสมาร์ทโฟนคุ้มๆในงบประมาณไม่เกิน 7,000 บาทหรือพูดง่ายๆเลยคือ 6,999 บาทมี2สีให้เลือกนะครับก็คือตัวสีดำ Galaxy Black นะครับกับสีฟ้า Glacier White อีก feel นึงที่แบบว่าแบบประทับใจนะสำหรับเขาก็คือเรื่องของความเสถียรของตัวซอฟต์แวร์ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีภาพจำกับ Tecno ที่เป็นราคา 2-3 พันอยู่นะครับตัวนี้เสถียรกว่าเยอะลื่นกว่าเยอะอัปเดตได้3เวอร์ชัน5 ปีความปลอดภัย5 ปีความ smooth คุณจะเอาอะไรอีกกับราคานี้อันนี้ก็ต้องคุยกับตัวเองแล้วแหละนะครับว่าอยากได้ 5G ไหมแต่โดนตัดสเปคเยอะหรือเป็น 4G พอดีพอดีแล้วนะครับแล้วก็สเปคแบบล้นๆแบบนี้นะครับก็ weight น้ำหนักกันเองแล้วกันนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจจะสั่งซื้อนะครับตอนนี้ Tecno เขาจะมีช่องทางในการจัดจำหน่ายมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือแม้กระทั่งประกันนะครับตัวนี้ก็จะมีประกันศูนย์ไทยมาให้เยอะกว่าปกติด้วยก็คือ12บวก1ก็คือ13 เดือนนั่นเองนะครับราคาครับ 6,999 บาทคุ้มหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันหรือเพื่อนไหนนะครับที่ซื้อไปแล้วนะครับอยากมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานนะครับอาจจะเป็นความคุ้มค่าอาจจะเป็นเรื่องของตัวกล้องอาจจะเป็นเรื่องของตัวแบตก็สามารถมาแชร์กันไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ผมตั้มกับ TECNO CAMON 40 Pro ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัสครับอย่าลืมไปดูคลิปพรีวิวด้วยนะจะได้เห็นด้วยว่าของแถมเขาเป็นยังไงแล้วก็หน้าตาตัวเครื่องพร้อมกับสเปคแบบละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับ